สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกา FC พระสุขุทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องเบารถไถซิ่งนะครับ เอาคลิปนี้เอาเจ้าตะแรง LC0 ไปปั่นสวนพี่น้อง ตั้งแต่ใส่สปริงมายังบ่ทันแล่นหลังถนนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เดี๋ยวจัดหลังถนนให้ชมครับ กะส่วนมากผมก็แล่นอยู่2001 2002ครับ ประมาณนี้ล่ะผมก็บ่แล่นเร็วกว่านี้ดอก เสียงท่อก็สิ ดังจังสิแหละครับ คือจัง เบิ้ลรถเปล่านี่ล่ะ ปกติถ้าเร่งซ้ำนี่ เสียงมันสิจาดนะครับแต่ว่าอันนี้ตั้งแต่ใส่สปริงมาเสียงบ่จาดเลยบาด นอกจากสิเหยียบเป็นแห้งๆ เหยียบแห้งๆมันจะสิพาดออกนะครับ กะมองเก้าพี่น้อง ที่กัดเดิมนะเคยไปคูเทือ บ่ไปไสดอกรถคันนี้ไปในสวน ค่ำๆครับตะเวนห้อมตกดินเหลืออยู่ยานคาว่านี่แหละก็สิตก ขาแนมไปแต่ผีเด้คุณครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย หลีกหลุมเล็กหน่อย เล่งบ่ได้ครับโอ้ยสั่นไปเบิด กะสลัก แตงนะครับกับบูด ของใบเมียดว่าสิเอามาเปลี่ยนอยู่ครับ ว่าสิใส่ที่มันเป็นบูดบัดนี้ ถ้าใส่แต่สลักบ่ไหวครับ ย่าน มันสึก มันสั่นมันอันนี้แห้งครับ บางคนว่าให้เอา เกือบดาวเทียมห้องโอ้ย เลยว่าสิลองซื้อบูทมาใส่เบิ่งครับบ่แพง200กว่าบาทบูทกับสลักครับ เป็นบูทแต่ง มีแต่รถครับ ผมแล่นประมาณนี้ล่ะ 2,000 หน่อยๆ 2,100 2,000 1,900อยู่ราวๆนี่แหละครับ แล่นเร็วกว่านี้มันก็บ่แล่นดอกมันดังแต่เสียง เปลืองน้ำมันซื่อๆ อันนี้ก็ถือว่าบ่ช้าเด้ครับนี่ มันก็ไปเรื่อยๆ ตามกระเยื่อมมันล่ะ ไปปั่นหม่อง ว่าสิปลูกผักบุ้งครับ แต่ว่าปั่นกลางคืนบ่กล้าพี่น้อง เสียงมันดังครับ นี่ก็คือจั่งพอฟัง แต่ว่าพอแต่เหยียบกลางคืนบาด โอ้ จั่งแม่นมันดังแฮง อ้าว มาแถวนี้แปลกตาครับ เขาม้างออกเบิดแล้ว โอ้ ผู้ใดล่ะมาดันดินอยู่นี่ รถ 40 มีฮอยสกีอยู่ สงสัยรถแถวนี้นะครับ ถอดสกีเขาก็บ่ได้ว่ามืออาชีพดอกพี่น้อง บางเทื่อถอดสกีแล้วเฮ็ดให้เจ้าของเฮ็ดงานยาก จากสิไล่ดินบางๆ ไล่ดินได้ก็เป็นไล่บ่ได้ ย้อนว่าสกี รถก็เด้าโยกเป็นบาด ฮอดแล้วครับ เขตโรงเรียนงดใช้เสียง โอ้ อย่าส่งเสียงดัง ห้ามบีบแตรว่าซั่น กะคิดว่าสิปั่นไฮ่หนึ่งครับ ดินบ่ได้ไถพี่น้อง ไถไว้แต่ดนแล้วล่ะ เน้นละเอียดไปเลยเที่ยวนี้ โอ้ เป็นหลุมเป็นบ่อขนาด ปล่อยขาดเป็นผงเลยยังวะ <laughs> อันมัน แนวรถ ขาดมัน ขาขาดมันบ่คือรถ อันนั้นนะครับมันบ่คือพวก45 4750เด้ ขาขาดมันลงข้างลุ่มครับมันกะโยน้ำหนักตีนบ่ค่อยอยู่ปานใดดอก โอ้หญ้าเกิดดีครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้ถอดอันนั้นครับบ่ได้ถอด แขนหลากข้างหลังบ่ฮู้ว่ามันสิดาย่อยบ่เดี๋ยวลองปั่นดูกันครับ ถ้ายาก็ดาก็สิได้ฟ้าวถอด เบิ่งครับ โอ้ยเห็นบ่ล่ะบ่เห็นดอกพี่น้อง มันบัง บ่น่าสิดานะผมว่า เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับ ให้หนึ่ง ไปค่อยๆ บ่ดาครับ ผู้ใดว่ามันดาย่อยวะ ผู้ใดนอคอมเมนต์ผมว่า หาวิธีเฮ็ดบ่ให้มันดาแน่ว่าซั่น เอาเดี๋ยวปั่นให้หนึ่งเล่น ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนจังสิเล่นให้สองครับ จักรอบ ต้องปั่นประมาณ3รอบครับจังสิ เป็นตาเฮ็ด ถ้าปั่นซ้ำนี่ก็ ปลูกหยังบ่ได้ครับมันบ่ละเอียด โอ้ ดินฝนตกใส่เนี่ยแกนแห้งพี่น้อง มะเขือก็มีแต่ป่าครับบ่มีหน่วย กล้องก็ไปนำตาคนเลยครับ เอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่าวอุบลรถไถซิ่งนำแน่ก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้มา โอ้ย เอารถน้อยมายอง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วงนี้ก็เวียกหลายจักหน่อยนะครับ บ่ทันได้ไปหาทีมงานเลย ก็พุ้นละครับ จักหน่อยพุ้นละคือ เอา พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับผม